เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
มาถึงฮวงจุ้ยบ้านธาตุไฟลำดับสุดท้ายก็คือบ้านเลขที่รวมเท่ากับสิบเอ็ด เช่นบ้านเลขที่ห้าสิบหกบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่บ้านเลขที่สามสามห้าบ้านเลขที่เก้าทับยี่สิบ เหล่านี้เมื่อท่านนำหมายเลขมาบวกทีละหมายเลขผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบเอ็ด สภาพแวดล้อมของบ้านหลังนี้ด้านข้างบ้านจะเป็นที่กลับรถ มีโรงรถในลักษณะที่เป็นโรงรถที่จอดรถแบบตอนลึกประตูหน้ากับประตูหลังตรงกัน ในช่วงกลางวันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่บ้านหลังนี้จะรับแสงแดดแบบร้อนๆเต็มๆเลย แล้วก็กลางคืนนั้นจะมีสภาวะที่มีคนมายืนปัสสาวะหน้าบ้าน นะฮะมีเสียงกอกแกกข้างบ้าน จนทำให้เจ้าของบ้านต้องเปิดไฟทิ้งไว้ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ชอบแสงสว่างและเกลียดความมืด คนบ้านนี้เป็นคนใจร้อนครับมีความเชื่อมั่นตัวเองไม่ยอมกัน เธอก็มีดีฉันก็มีดีที่สุดบ้านหลังนี้จึงเป็นบ้านที่มีความรุ่มร้อนร้อนทั้งใจร้อนทั้งสภาพแวดล้อมจึงก่อเกิดเป็นความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามครับ บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับเจ้าของบ้านที่เกิดลัคนาราศีกันราศีกุมหรือราศีกรกฎเป็นราศีที่มีความใจเย็นนะครับ ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับพนักงานการไฟฟ้า นะฮะพนักงานการไฟฟ้าหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็คือตั้งเครื่องซักผ้าหน้าบ้าน ถ้าเป็นสถานประกอบการ บ้านหรืออาคารเลขที่รวมเท่ากับสิบเอ็ดนั้นเหมาะสำหรับการแปรรูปเหมาะสำหรับกิจการแปรรูปอาหารด้วยความร้อน ซักโรงงานซักอบรีดขนาดใหญ่หรืออุตสาหกรรมที่ใช้ความร้อน หัวใจสำคัญสิ่งสำคัญของบ้านหลังนี้ทำอย่างไรจะให้อยู่ดีมีสุขไม่ต้องมีความขัดแย้งไม่ต้องทะเลาะกันสามวันดีสี่วันร้าย ไม่ต้องคว้าปืนมาไล่ยิงกันไม่ต้องมาตบตีกันภายในบ้าน ก็เรียนแนะนำให้ท่านจัดฮวงจุ้ยตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนะครับ หลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน คือไม่ได้บอกให้ท่านไปเปลี่ยนเลขที่ ไม่เคยพูดนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ท่านไปยุ่งกับเลขที่แต่เรียนแนะนำให้ท่านจัดบ้านสอดคล้องตามความหมายและพลังของเลขที่ เลขที่มีพลัง เมื่อเรานำสิ่งต่างๆที่เกิดจากพลังของเลขที่นั้นไปตกกับวัตถุธาตุเราจะอยู่ดีมีสุขอย่างบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชอบความร้อนนะครับ ท่านต้องจัดฮวงจุ้ยตามองค์ประกอบดังนี้หนึ่งในเรื่องของสีเรียนแนะนำสีแดงสีส้มสีชมพูอันนี้เป็นสีทั้งสีตกแต่งภายนอกและภายใน ก็ต้องดูครับว่าสีแดงถ้าแดงจนแสบตาอยู่แล้วมีความหงุดหงิดอันนี้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยครับ ฮวงจุ้ยที่ดีต้องถูกหลักและถูกใจสีแดงที่ใช้ทุกคนภายในบ้านเห็นชอบสีแดงที่ใช้ต้องไม่ก่อเกิดความรุ่มร้อนเกินไป เมื่อมีสีแดงในบ้านบ้านหลังนี้ชอบชอบแสงสว่างและชอบสีแดง ความเป็นอยู่ของท่านจะดีขึ้นอันนี้คือเรื่องสียังไม่จบนะครับ เรื่องของแสงแสงสว่างทั้งกลางวันกลางคืนกลางวันเนี่ยวิธีการที่จะดูว่าบ้านเลขที่รวมสิบเอ็ดในอยู่ดีมีสุขหรือไม่ ให้ท่านใช้วิธีนี้ครับในเวลาช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเช้าถึงเที่ยง ปิดไฟหมดทั้งบ้านแล้วเปิดประตูเปิดหน้าต่างผ้าม่านนี่เปิดออกแล้วตรวจสอบว่าในบ้านนั้นมีมุมมืดไหม หากว่าได้ทำการตรวจสอบแล้วภายในบ้านนั้นมีมุมมืดเยอะมากท่านต้องแก้ไขให้แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาในบ้านก็เช่นเดียวกันบางท่านบอกอย่างนั้นไปเปิดหลังคาเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยนะครับก็คือท่านจะต้องแก้ไขยังไงก็ตามให้แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาในบ้านมากที่สุดเพราะบ้านหลังนี้ชอบแสงสว่าง ถ้าไม่มีแสงสว่างความร้อนมันจะไปเกิดกับคนคนจะทะเลาะกันนี่เป็นหลักวิธีง่ายๆนะครับส่วนเครื่องเรือนนั้นเรียนแนะนำเครื่องเรือนที่มีมุมนะฮะแล้วก็ รูปภาพที่ใช้ในการประดับตกแต่งบ้านควรจะเป็นรูปภาพน้ำรูปภาพทะเลรูปภาพน้ำตกเพื่อจะลดความร้อนภายในบ้านนะฮะ และตกแต่งบ้านแบบโปร่งสบายครับเช่นเดียวกันว่าห้องน้ำแรกหรือห้องน้ำชั้นล่างยังคงเรียนแนะนำให้เป็นห้องน้ำสีเขียวและไม่โปร่งเกินไปที่สำคัญหากว่าบ้านหลังนี้ประตูหน้ากับประตูหลังตรงกัน ท่านควรจะต้องมีการทุบมีการรื้อประตูใดประตูหนึ่งนะครับ และการแก้ไขที่สำคัญสูงสุดคือ ให้วัดจากจุดกึ่งกลางของบ้านฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเรียกว่าสะดือบ้านนะครับแล้วหาตำแหน่งติดรั้ว นะหาตำแหน่งติดรั้ว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาแล้วไปตั้งวางน้ำพุซึ่งถ้าหากว่าตำแหน่งนั้นหันหน้าเข้าอยู่ฝั่งขวามือของบ้านได้จะดีมากๆถามว่าทำน้ำพุเพื่ออะไร โดยสภาพธรรมชาติของน้ำเนี่ยครับเมื่อเวลาเราเทเนี่ยท่านจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามจะไหลลงน้ำจะไหลลง แต่การที่เราทำน้ำพุเนี่ยน้ำพุ่งขึ้น น้ำขัดแย้งกับตัวเอง และไปตั้งในตำแหน่งที่มีพลังในการต้านทานพลังในการปลุกเร้า นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า องศาตะวันตกเฉียงใต้ จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยไปตกกับวัตถุธาตุก็คือตกกับน้ำพุนี่เอง ความขัดแย้งภายในบ้าน ความขัดแย้งระหว่างผู้อยู่อาศัยความขัดแย้งระหว่างผู้ทำธุรกิจก็จะไม่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ นี่คือฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน และนี่คือฮวงจุ้ยบ้านธาตุไฟ ผมเรียนเน้นย้ำนะครับว่า วิธีการแก้ไขฮวงจุ้ยเลขที่บ้านที่ดีที่สุด คือการจัดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องตามความหมายและตามพลังของเลขที่ หากว่าท่านรักใครสักคนหนึ่งอยากจะจีบใครสักคนหนึ่งมาเป็นคนรัก ท่านก็ต้องศึกษาอุปนิสัยใจคอของคนคนนั้น และต้องทำการเอาอกเอาใจปรนนิบัติพัดวีเพื่อให้เขารับความรักจากท่าน ซึ่งถ้าหากว่าสิ่งที่ท่านทำมันถูกอกถูกใจเขา เขาหรือเธอคนนั้นก็จะมอบความรักกลับเข้ามา ความรักความสัมพันธ์ของสองท่านก็ก่อเกิดความสุขก็ก่อเกิดเช่นเดียวกันครับว่าการที่ท่านอยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยใดก็ตามท่านต้องศึกษาความหมายและพลังของเลขที่บ้าน แล้วจัดตกแต่งบ้านให้สอดคล้องตามความหมายหรือตามพลังของเลขที่ ก็เหมือนกับท่านจีบใครสักคนหนึ่งท่านทำในลักษณะไหนก็คือลักษณะเดียวกัน เมื่อท่านทำสิ่งที่ท่านทำจัดฮวงจุ้ยที่จัดฮวงจุ้ยสอดคล้องตามอุปนิสัยใจคอของบ้าน บ้านเห็นว่าท่านทำถูกใจก็จะตอบกลับความรักให้เกิดขึ้น เวลาดวงท่านตก เจ้าหนี้มาทวงบ้านหลังนี้จะพรางตัวเอง ไม่ให้เจ้าหนี้เห็นบ้านท่านอันนี้ผมหยิบยกเป็นตัวอย่าง เวลาดวงท่านรุ่งชะตาบ้านจะดันให้ท่านรุ่งรุ่งยิ่งขึ้น นี่คือแนวทางการแก้ไขตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมครับอย่าลืมกดติดตามถ้าถูกใจก็กดไลค์แล้วก็ถ้าถูกใจแล้วเห็นเป็นประโยชน์ก็แชร์ต่อๆกันไป ขอขอบคุณและมีความสุข ขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆท่านสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้อง SomjateT แสงคำณเวียงกำพู